สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ออกไปข้างนอก เปิดหูเปิดตาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ท้องฟ้าสวยงาม
อืม เปิดหูเปิดตาไปดู ตามท้องถนน เอาวิวไปฝากเอาวิวสวยไปฝาก อันฝนตกมันบ่ค่อยมีดอกไม้อันต้นนั่นน่ะงามๆอะเนาะ
อืม
ต้นทองอุไรมันบ่ตกมันมันบ่มีดอก แต่ใบเขียวชอุ่ม พื้นที่เขียวชอุ่ม
หน้านี้มันจะเขียว
สวยงามมากค่ะ เขียว สวยงามมากค่ะ วิวสวยนะคะวิวสวย วันนี้ออกไปเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย โดนๆก็ออกไปเที่ยนึง
เลยไปถ่ายทางโน้นไหมทางไป ทางไปวัดพืชนะ
ไปก็ไปดิ
ทุ่งทุ่งนาเขียวเขียวสวย
เอา มา วิวสวยจ้ะวิวสวยถนนหนทาง สวยงามมากค่ะสะอาดสะอ้าน ท้องฟ้าก็สวยสวย มีขี้ฟ้า เขาเอิ้นเมฆ
เมฆ
คนอีสานเอิ้นขี้ฟ้า <laughs> คนไทยเขาเรียก เมฆ สวยงามค่ะสวยงาม
ใน วิดีโอ ต้นไม้ข้างทางสวย
เขาจัดมีระเบียบเรียบร้อยต้องมีคนดูแลด้วยนะต้นไม้เนี่ย ต้องจ้างคนรายเดือน ทำงาน ปลูกต้นไม้รักษาต้นไม้
ใช่
ถนนก็สะอาดสะอ้าน สวยงามมากเลย
ของเราก็จะ คนสวย
ดอกเหลืองๆทองอุไรต้นเล็กๆใช่ดอกอะไรก็ไม่รู้ ดอก
บานไม่บานบุรี
บานพอดีเหรอ
ใช่
บานตลอดนะ
ใช่
บานตลอดมีดอกตลอดออกมาตอนไหนก็เห็น
บานบุรี เชือกโบราณไม่บานบุรี
วิวดอกไม้ข้างทาง
อืมเนี่ย
อืมต้นโอรสต้นอะไรยังก่อน ต้นยังกันนะ
พุทธรักษา
พุทธรักษา
นึกถึงในหลวงรอเก้านึกถึงต้นพุทธรักษา
อืม
วันพ่อ เนี่ยก๋วยจั๊บร้านนี้อร่อย
ชอบกินก๋วยจั๊บ
อืม แต่ว่าขายแพงหน่อยหกสิบบาท
เหรอ
อืม แต่ร้านหมีข้าวครัวสี่สิบบาท แต่ถามว่าความความอร่อยสู้ตรงนี้ไม่ได้ แต่สี่สิบบาทร้านหมีข้าวครัวมันจะได้เยอะ เยอะมากคนกินเยอะอ่ะชอบ
อยู่ที่อยู่ที่ไหน
อ่าซอย ซอยไอ ซอยลงจาก
กินไหม หรือว่าไม่อร่อย
ฮะ
ไปกินไหม
มันก็พอกินได้อยู่ อืมไปกินก็ได้
ปรุงเอาไปกิน
อืม ถ้าเราจะได้ลองกิน
ชอบกินก๋วยจั๊บ
ใช่ไหม อ่า จะพาไปกิน แล้วก็เราจะกินก็จะพาไปกิน แต่เขาจะหยุดวัน หยุดวันอาทิตย์มั้ง
วิวตรงข้ามสถานีตำรวจภูธร หนองจอก
เขาไม่ใช่ภูธรนะจ๊ะเขา
อะไร
อยู่ในนครหลวง
นครหลวงหรอ
สถานีตำรวจประชาสำราญ
ประชาสำราญอ๋อ
ถ้าภูธรมันอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
เมื่อเช้าโพสต์ เฟซไปประมาณได้สักสี่โพสต์นี่แหละ
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่